พี่เบิ้ลให้หน่อยครับ อีกทีครับผม สวัสดีครับผมปูน JRP Racing นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผมก็เรายังอยู่กับพี่ใหม่เหมือนเดิมนะครับผมจาก คลิปที่แล้วที่ Big M คันที่แล้วเนาะก็แต่วันนี้ผมไม่ได้พามาดู Big M แต่คือพามาดูเป็น All New นะครับผม All New D-max นะครับผมก็ คือรถคันนี้จะเป็นยังไงทำอะไรไปบ้างนะครับผมเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ใหม่กันเลยดีกว่าครับผมไปครับนี่นะครับผม All New นะครับผมที่ผมจะพามาดูนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปคุยกับพี่ใหม่กันเลยดีกว่าครับผมสวัสดีครับพี่
ครับสวัสดีครับ
ครับผมพี่ใหม่ก็อ่ะแนะนำตัวหน่อยไหนๆก็ไหนๆ
ชื่อใหม่ครับชื่อใหม่
ครับผม ก็พี่ All New คันนี้เป็น All New ปีไหนครับเนี่ย
ปีนะ จำไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อจำไม่ได้ใช่ไหมพี่คือ
พอดีเป็นรถเพื่อนครับเจ้าของรถอาย
อ๋อเป็นรถเพื่อนก็ คือทำมาด้วยกัน
ทำงานด้วยกันครับทำมาด้วยกัน
แต่เจ้าของรถไม่ขอออก
ใช่เจ้าของรถอาย
อ๋อเจ้าของรถอายก็เลยให้พี่มาแทน
ใครมาพูดแทน
อ๋อครับผม <laughs> นี่นะครับก็จะเป็น
<laughs>
All New ตัวนี้นะ พี่เขาก็น่าจะเป็น All New ตัวแรกๆเลยไหมพี่ตัวเนี้ย
น่าจะตัวแรกครับเป็นรถตำรวจนะครับเป็นรถตำรวจ
อ๋อเป็นรุ่นรถรุ่นเดียวกับรถตำรวจใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม ครับผมพี่รถคันนี้นี่เจ้าของเขาทำอะไรไปมั่งครับเนี่ย
มี remap ครับ remap ติด Defi
ครับผม ห้องเครื่องนี่ได้ทำอะไรไปไหมพี่
ห้องเครื่องยังครับห้องเครื่องยัง
ยังใช่ไหมครับผม
มีเปลี่ยนแค่เป็นท่อแทนยาง
อ๋อ
ครับ
ครับผมก็คือเปลี่ยน เขาเรียกท่ออินเตอร์ใช่ไหมพี่แต่คือยังไม่มีอินเตอร์
ท่ออินเตอร์ใช่ท่ออินเตอร์ ยังไม่มีอินเตอร์เป็นอินเตอร์เดิม
อ๋อเป็นอินเตอร์เดิมก็คือตัวนี้นี่มีอินเตอร์มาแล้วใช่ไหมพี่
ยังไม่เป็นอินเตอร์แต่ง ครับมีอินเตอร์อยู่แล้ว
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมข้างหน้าก็จะเป็นตัวเดียวกับรถตำรวจอะพี่เขาบอกนะครับผม ก็เดี๋ยวพี่ไล่ของแต่งให้ผมเลยก็ได้ครับผม
ได้ครับข้างหน้าก็จะเป็นมีกรอบป้ายทะเบียน
อ๋อกรอบป้ายทะเบียนไทเทใช่ไหมพี่
ไทเทครับเป็นลายพราง
เป็นลายพรางอันนี้ก็งานทั่วไปใช่ไหมพี่
งานทั่วไปครับงานทั่วไป
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆกรอบป้ายไทเทแล้วก็มีตัวนี้ใช่ไหมพี่
มีครอบโลโก้ครับครอบโลโก้ไทเท
มีครอบโลโก้ไทเทครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับกระจังหน้าอะไรนี่ได้เปลี่ยนไหมพี่ไอ้ตัวเนี้ย
กระจังหน้ายังครับเป็นกระจังหน้าเดิม
ยัง อ๋อเป็นกระจังหน้าเดิมใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่
คือไอ้ตัวนี้มันไม่มีไฟไอ้ตรงนี้มาใช่ไหมพี่
ไม่มีครับไม่มี
อ๋ออันนี้ไม่มีไฟตรงนี้มานะครับเพื่อนๆแล้วก็
เป็นไฟตัดหมอกไม่มี
อ๋อไฟตัดหมอกไม่มีแล้วก็ไฟนี่มันเป็นมาอย่างนี้มาเลยไหมพี่
เป็นคือโคมเดิมเปลี่ยนหลอดเป็น LED ครับ
อ๋อโคมเดิมเปลี่ยนหลอดเป็น LED ใช่ไหมพี่แล้วไฟเลี้ยวนี่ได้เปลี่ยนไหมพี่
ใช่ใช่ ไฟเลี้ยวเดิมครับ
อ๋อไฟเลี้ยวเดิมก็คือไฟเลี้ยวช้าอยู่ใช่ไหมพี่
ใช่ยังใช้อยู่
ก็จะประมาณนี้นะครับข้างหน้าเขา All New ตัวนี้นะครับผมพี่สีนี้นี่มันเป็นสีเดิมกับรถหรือว่าสีเปลี่ยนใหม่นะพี่
เป็นสีเปลี่ยนใหม่ครับสีเปลี่ยนใหม่
อ๋อสีเปลี่ยนใหม่ใช่ไหมพี่สีเดิมมันเป็นสีอะไรครับเนี่ย
ครับ สีเดิมจะเป็นสีตำรวจเลย
อ๋อสีตำรวจเลยก็คือรถคันนี้เป็นรถตำรวจเหรอพี่
ใช่ ใช่เป็นรถตำรวจ
อ๋อก็คือเราประมูลมาใช่ไหม
ประมูลมา
อ๋อก็คือรถคันนี้ประมูลมาใช่ไหมพี่ประมูลมาได้มาเท่าไหร่นะพี่
ครับประมูลมา อ่า ไม่ใช่ประมูลดิต้องไงนะมาจากเต็นท์
อ๋อมาจากเต็นท์
เขาประมูลมาก็ไปซื้อจากเต็นท์อย่างเงี้ย
อ๋อไปซื้อจากเต็นท์อีกทีนึง
ครับก็คือให้เต็นท์เขาทำสีให้ด้วยอะไรเงี้ย
อ๋อเต็นท์ทำสีให้ด้วยอ๋อครับผมนี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูสีใกล้ๆนะครับผม
ใช่
สีก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆสีก็สวยอยู่นะครับผม สีเขาอันนี้เขาเรียกว่าสีอะไรครับเนี่ยพี่สีเนี่ย
สีน้ำเงินนะสีน้ำเงิน
น้ำเงินมุกป่ะพี่อย่างเงี้ยใช่ไหม
ไม่เชิงมุกนะเพราะมุกมันไม่ลอย
อ๋อมุกไม่ลอยใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ น่าจะเป็นสีน้ำเงินปกตินี่แหละ
อ๋อก็จะเป็นสีน้ำเงินปกติเลยใช่ไหมครับพี่
ครับ
เดี๋ยวไล่ไปข้างๆเลยก็ได้ครับผม
ได้ครับ
ก็จะมีล้อครับผม
มีล้อ
คู่หนึ่งครับผมล้อนี่มันเป็นล้อสเปคไหนครับพี่ไอตัวเนี้ย
สเปค 9 ครึ่ง 10 ครึ่งครับ
อ๋อ9 ครึ่ง 10 ครึ่งก็คือ
ใช่
แต่มันไม่ล้นนะพี่อันเนี้ย
ไม่ล้นไม่ล้นก็จะมีล้นนิดๆถ้าดูดีๆก็จะมีออกมานิดๆคือเต็มซุ้มพอดี
อ๋อ ก็เต็มซุ้มพอดีเนาะพี่เนาะ
ใช่ใช่
ก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็คือไอตัวนี้ไม่ได้ลองอะแดปเตอร์ใช่ไหมพี่
ไม่ได้ลองครับไม่ได้ลอง
อ๋อผมเห็นคนอื่นคันอื่นถ้าใส่9 ครึ่ง 10 ครึ่งมันก็จะล้นหน่อยๆเนาะพี่เนาะ
ถ้าล้นนี่คือส่วนมากจะลอง
อ๋อก็คือลองอะแดปเตอร์ออกมาใช่ไหมพี่
ให้ดูล้นออกมา ใช่ครับ
ก็คืออันนี้ก็ยังเป็น6รูอยู่เนาะพี่เนาะ
เป็น6 รูครับเป็น6 รู
อ๋อเป็น 6รูก็คือใส่ได้เลยครับผม
ครับ
อ๋อครับผมอันนี้เป็นล้อลายอะไรครับเนี่ยพี่
RPS1 ครับ
RPF1 สีเงินเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็มีน็อตนะครับเป็นสีน้ำเงินเหมือนกับสีรถนะครับผมแล้วก็มีข้อปั๊มเนาะพี่เนาะ
ครับครอบปั๊ม
ข้อปั๊ม เป็นของอะไรแบมโบ้ไหมพี่อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ
แบมโบ้ครับแบมโบ้
เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันก่อนก็ได้พี่ ครับผมล้อหลังก็เป็น10 ครึ่งนะครับเพื่อนๆก็ออก6รูเนาะพี่เนาะ
ครับ6 โล
แล้วก็เป็น RPF1 สีเงินครับผมยางนี่ใช้ยางเท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ข้างหน้าจะเป็น235 40ครับ
อ๋อข้างหน้าเป็น235
18
40
ครับข้างหลังก็265 35 18
265 35 18เนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้อันนี้มันเป็นไซส์ยางบางเลยใช่ไหมพี่
ไซส์ยางบางครับไซส์ยางบาง
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับแล้วช่วงล่างนี่ได้ทำอะไรไปบ้างครับพี่
ครับ ช่วงล่างก็มี โหลดครับใส่กล่องโหลดแล้วก็มีดัดแหนบ
อ๋อใส่กล่องโหลดแล้วก็ดัดแหนบ คือรถคันนี้นี่โหลดไปเท่าไหร่ครับพี่
โหลด2 นิ้วครับ
โหลด2 นิ้ว
ดัดแหนบนี่จะความน่าจะนิ้วหนึ่งหรือ2 นิ้วเนี่ย
อ๋อ
ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องถามเจ้าของรถอีกที
ครับผม อ๋อครับผมก็ข้างหน้าได้เปลี่ยนโช้คอะไรไปไหมพี่
ข้างหน้าไม่ได้เปลี่ยนครับเป็นเดิมหมด
อ๋อข้างหลังนี่ก็คือยังเป็นโช้คเดิมใช่ไหมพี่
ครับโช้คเดิม
อ๋อคือคันนี้นี่ยังรถยังไม่นานใช่ไหมพี่
ยังไม่นานครับยังไม่นาน
อ๋อครับผมก็เดี๋ยวผมจะเอานิ้วสอดให้ดูนะครับเพื่อนๆว่าโหลดเขาโหลดประมาณไหนนะครับผมเดี๋ยวผมสอดข้างหน้าให้ดูก่อนเลยนะครับผม ข้างหน้าโหเลย5 นิ้วผมอ่ะก็เนี่ยเพื่อนๆ ก็เพิ่มอีกประมาณ2 เกือบ 3 นิ้วอ่ะ นะครับผม ก็เนี่ยรวมๆเลยอย่างนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูข้างหลังกันดีกว่าครับว่า มันกี่นิ้วนะครับ ข้างหลังก็5นิ้วผมพอดีเป๊ะเลยนะครับผม ก็รถคันนี้ก็จะเป็นแบบว่า ตูดด้อยหน้าเชิดใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับ
ครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู fitment เขาไกลๆนะครับผมว่าประมาณไหนนะครับเพื่อนๆจะได้เอาไปทำตามกันได้นะถ้าใคร แบบชอบ ตูดห้อยๆหน่อยนะครับผมก็ไม่ได้ห้อยมากอะไรนะครับผมทรงก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนี่นะครับใครชอบสายเลียก็จะต้องแบบนี้เลยนะครับผม ครับผมเดี๋ยวไปท้ายเลยก็ได้ครับพี่
ใช่ครับ
อ๋อพี่เดี๋ยวนี่ผมเห็นสติกเกอร์คือไอ้คือสติกเกอร์นี่คือเป็นสติกเกอร์ร้านพี่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
อ๋อใหม่จัดให้ใช่ไหมครับผม
ใช่ครับ
อ๋อนี่ก็คือรถคันนี้ก็ส่วนมากอะไรก็เป็นร้านพี่ใหม่
จากร้านผมเลยใช่
อ๋อครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ท้ายก็มีค้ำป้ายเนาะพี่เนาะ
ครับค้ำหลบป้าย
โอ้สวยนะเพื่อนๆลายนะผมว่าสวยอยู่นะ
เป็นงานฟิล์ม
อ๋อเป็นงานอ๋อนี่เป็นงานฟิล์มเหรอพี่
ใช่ครับงานฟิล์ม
โอ้ผมนึกว่าเป็นงานไดนะเนี่ย แล้วก็มีกรอบป้ายทะเบียนนะครับผม คู่นึงเนาะพี่เนาะ
ครับ
หน้าหลังกรอบป้ายทะเบียนนี่หน้าหลังเท่าไหร่ครับพี่ถ้าใครสนใจอย่างเงี้ย
อ่าผม อยู่370ครับ
อ๋อ370ใช่ไหมพี่ถ้าใครสนใจก็ติดต่อพี่ได้เลยเนาะ
ใช่ ครับ
ครับผมแล้วก็จะมี ค้ำหลบป้ายนี่เท่าไหร่พี่
ค้ำหลบป้ายถ้าเป็นงานฟิล์มก็อยู่750ครับ
อ๋อ750แล้วถ้าเป็นงานไดอะพี่
ใช่ งานไดก็อยู่ประมาณ900
900พร้อมใส่ให้เลยไหม
พร้อม ไม่พอครับก็คือ
อ๋อคือสั่งแล้ว
สั่งเป็น
ส่งไปให้อะไรเงี้ย
ค้ำก็อีกราคาหนึ่ง
อ๋อครับผม
ใช่ถ้าพร้อมติดตั้งเลยก็อยู่ อย่างงานฟิล์มพร้อมติดตั้งเลยก็อยู่ประมาณ800ครับ 800
อ๋อ 800ครับผม
ใช่ 800 800เท่าไหร่800 850ประมาณนี้
อ๋อครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมให้ดูงานใกล้ๆนะเพื่อนๆคือแบบสวยนะเพื่อนๆผมว่าเนี่ยเป็นงานพี่เขาบอกเป็นงานฟิล์มนะครับผมตอนแรกผมเห็นนะแบบนึกว่างานไดนะไอตัวนี้ คือแบบสวยจริงเพื่อนๆคือแบบดูไม่ออกเลยว่ามันเป็นงานฟิล์มนะครับผม แล้วก็ ข้างหลังมีอะไรเพิ่มเติมไหมพี่
ข้างหลังก็ไม่มีครับก็จะประมาณนี้
อ๋อเอาพี่ผมเห็นไฟมันทำไมคนละสีอะเนี่ย
ไป โคม
อ๋อโฟมมันซีดใช่ไหมพี่
มันอันนี้โคมมันซีดใช่ใช่
อ๋อครับผม แล้วก็เปลี่ยนไฟท้ายอะไรใช่ไหมพี่ไอตัวนี้
ครับเปลี่ยนไฟท้ายก็มีเป็นหลอดเลี้ยวกระพริบไฟแล้วก็ไฟถอยสีขาว
อ๋อครับผมคืออะไรพวกนี้ก็คือร้านพี่ก็มีครบเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผมพี่เดี๋ยวผมขอดูข้างในหน่อยครับผม
ได้ครับ
ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผมก็มีดิฟฟี่6ตัวเนาะพี่เนาะ
ครับดิฟฟี่เป็น128
พี่
128 ST ครับกล่องยาง
อ๋อ 128 ST ก็คือเป็นตัวรอง
ตัวรองจาก 248 แต่คือเป็นกล่อง control ตัวเดียวกัน
ลงมาใช่ไหมพี่ อ๋อตัวรองจาก 248 อ๋อเป็นของคอนโดนตัวเดียวกัน
ใช่ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเนี่ยพี่
ตอนนี้อยู่4,000 4,800ครับ
4,800 เนาะพี่เนาะพร้อมติดตั้งใช่ไหมพี่ใครสนใจก็ติดต่อร้านพี่ใหม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เฟซพี่เขาไว้ให้นะครับผม
พร้อมติดตั้งเลย ครับ
ก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆนะครับผม นี่ครับดิสฟรีเขานะครับผมพร้อมติดตั้งนะครับพี่เขาก็บอกราคาไปแล้วใครสนใจก็ไปจัดได้แล้วก็มีวัดบูทเนาะพี่เนาะ
ครับ
พร้อมขาไทเทแล้วก็มีพวงมาลัย
ครับ
ตัวนึงแล้วก็มีหัวเกียร์ครับผม
เกียร์
ก็อ๋อไอคือกล่องปรับก็จะมาไว้นี่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับเป็นรีโมทปรับ
อ๋อเป็นรีโมทปรับเนาะพี่เนาะเดี๋ยวข้างหลังมีอะไรไหมครับเนี่ย
ครับ ข้างหลังก็มีค้ำมีแล้วก็มีตะข่ายซิ่ง
อ๋อครับผมก็มี อ๋อมีค้ำ
ใช่ครับ
ตัวนึงนี่นะครับผม มีค้ำตัวหนึ่ง ก็เรียบๆนะครับภายในรถคันนี้
งานเรียบครับเน้นเรียบเน้นเรียบ
ครับผม พี่ค้ำข้างในนี่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ค้ำซีถ้าเป็นงานฟิล์มก็อยู่570ครับ
อ๋อ 570
พร้อมติดตั้งเลยก็600
600คือไอ้ข้างในนี่เป็นงานฟิล์มใช่ไหมพี่รถคันนี้
ครับงานฟิล์มงานฟิล์ม
อ๋อโอ้งานฟิล์มร้านพี่เขาสวยมากนะเพื่อนๆใครสนใจติดต่อได้เลยนะราคาก็ไม่ถึงพัน <laughs> ผมบอกเลย
ราคาเบาๆครับราคาเบา
อ๋อราคาเบาๆเนาะพี่เนาะเดี๋ยวผมขอดูห้องเครื่องหน่อยครับพี่
ใช่ ได้ครับ
นี่นะครับ พี่เขาบอกว่าไม่ได้ทำอะไรไปเยอะแต่ก็เยอะอยู่นะ <laughs> นี่นะครับเครื่องของเขา ก็ ผมก็ไม่รู้นะว่าพี่เขาทำอะไรไปมั่งแต่ก็ให้ดูก่อนประมาณนี้เดี๋ยวถามรายละเอียดของพี่เขาอีกทีครับผม
ครับ
พี่เครื่องนี่ทำอะไรไปมั่งครับเนี่ย
เครื่องก็จะมี remap อย่างเดียวครับ
remap อย่างเดียว
แล้วก็จะมีอุด EGR
อุด GTR ครับผม
แล้วก็จะเป็นชุดแต่งพวกห้องเครื่องครับ
อ๋อชุดแต่งทั่วไปเนาะพี่เนาะแล้วก็จะมีไอ้พวกอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรพี่
ใช่ใช่ เป็นหูยึดหม้อน้ำครับ
อ๋อครับผมนี่นะครับผม
ฝาน้ำมันเครื่อง
ฝาน้ำมันเครื่องปิดระบายไอครับผม
ปิดระบายไอ ครับ
แล้วก็เปลี่ยนสายเนาะพี่เนาะ
ครับเป็นสาย
ครับผมนี่นะครับ เนี่ยผมชอบจังเลยเนี่ยกองตัวเนี้ยแล้วก็มีท่ออินเตอร์เนาะพี่เนาะ
ครับ
ท่ออินเตอร์นี่เดินเข้าไหนครับพี่อันเนี้ย
เป็นอินเตอร์เดิมครับเป็นแทนชุดแทนท่อยาง
อ๋อแทนคือใส่ท่ออินเตอร์นี่แทนท่อยาง
ครับครับคือ
ก็คือเดินออกจากไอ้รถรุ่นนี้มันมีเทอร์โบไหมพี่
เดินออกจากปากเทอร์โบเลย มีครับเนี่ยครับเทอร์โบ
อ๋อมีเทอร์โบอันนี้โบเดิมไหมพี่
โบเดิมครับ
อ๋อโบเดิมนี่นะครับผมโบเดิมมันเป็นโบอะไรครับพี่ตัวเนี้ย
เป็นโบเดิมดีแม็กครับ
อ๋อโบเดิม D-Max
ใช่
ครับผมก็จะประมาณนี้นะครับอันนี้มันเครื่องเท่าไหร่ครับพี่ตัวเนี้ย
เครื่อง2,500ครับ
อ๋อยังเป็นเครื่อง2005อยู่ใช่ไหมพี่อ๋อครับผมก็จะประมาณนี้นะครับพี่เดี๋ยวผมขอถามหน่อยว่าไอตัว2005กับตัวไอตัว1.9เนี่ยมัน
ครับ
ตัวคือมัน ไอตัวเนี้ยมันมีไหม หรือว่ามันยังเป็น2005อยู่
แบบไหนครับ
ไอรถรุ่นเนี้ย
รถรุ่นนี้
ออกมาแรกๆเลยอะไอ All New ตัวแรกๆอะมันมีไหม1.9
อ๋อ ไม่มีครับ
ไม่มีใช่ไหมพี่ก็จะเป็นเครื่อง 2005ออกมาเลยใช่ไหม
ก็จะเป็นเครื่อง 2,500ออกมาแล้วคือ1.9จะมาที่หลัง แล้วก็รุ่นนี้ก็จะไปแปลงหน้าเป็น1.9
อ๋อครับผมก็คือส่วนมากที่เห็นกันก็เขาก็เอาไปแปลงหน้าใช่ไหมพี่ก็คือมันใส่กันได้เลยใช่ไหมครับผม
ครับแปลงหน้าแปลงหน้า ใส่กันได้
ครับผมก็นี่นะครับพี่เขาก็ทำร้านขายอะไหล่แต่งนะครับเพื่อนๆก็ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับผม ครับพี่เดี๋ยวผมขอฟังเสียงหน่อยครับ
ได้ครับ
พี่เบิ้ลให้หน่อยครับ อีกทีครับผม ครับผมดับเลยครับ เสียงเขาก็จะประมาณนี้นะครับผมเสียงเพราะเลยนะ รถคันนี้ พี่ท่อนี่เป็นท่อของอะไรครับเนี่ยผมลืมถามอีกแล้ว
เป็นท่อจากร้าน TZ ครับ TZ Shop
TZ Shop เท่าไหร่ครับพี่
ก็คือเดิน ไม่รู้เหมือนกันนี้ต้องเจ้าของรถเลย
อ๋อ แต่ก็คือเดินยังไงครับพี่
ก็คือเดินจาก เทอร์โบมาเลยคือไม่มีหม้อพักครับ
อ๋อคือเดินจากเทอร์โบมา อ๋อครับผม
ก็คือเดินจากเทอร์โบแล้วก็ลงหน้าเพลา
อ๋อลงหน้าเพลาใช่ไหมพี่รถคันนี้
ใช่ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆก็ใครชอบสไตล์แบบนี้เนาะสายเลียก็ไปหาจัดหาทำตามกันได้นะครับผมก็หาแนวทางมาให้ดูเล่นๆกันนะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางการแต่งให้ใครหลายๆคนนะครับ อันนี้มันจะเป็นทรง แบบว่าสายเลียเพื่อนๆก็เตี้ยๆหน่อยนะครับผมคือ ในคลิปเหมือนมันจะไม่ค่อยเตี้ยนะเพื่อนๆแต่จริงๆมันเตี้ยมากๆเลยนะก็คือแบบ แหนบอะจากพื้นอะมันแค่ไม่เหลือแค่ไม่กี่นิ้วเองอะนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ